สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมารีวิววิธีการใช้นะคะ ตัวละครใหม่เนาะนั่นคือตัวละครนี้นะคะ ตัวละครเซนแต่ก่อนที่จะไปดูวิธีการใช้ตัวละครนี้นะคะ ว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูกิจกรรมอื่นๆในเกมก่อนละกัน แล้วก็วิธีได้รับตัวละครนี้นะคะไปะก่อนจะเข้าไปรับชมเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปรับชมกันเลยจ้า เติมครบจบแน่พบตัวละครใหม่เสร็จ โอ้โห ตัวละครแจกฟรีค่ะ แค่เติมเพชรเข้าไปเท่าไหร่ เติม 99 เพชรได้ตัวละคร ถ้าเติม 299 เพชรได้ skin รถมอไซค์ก็คือเท่ากับว่าถ้าเราเติม 299 เพชรเราก็จะได้รับทั้งตัวละครแล้วก็รถมอไซค์ถูกไหมเออ ถูก เฮ้ยร้านค้ามืดยังไม่ได้เล่นเลยทุกคน เดี๋ยวค่อยไปเล่น เดี๋ยวก่อนนะเขาขอเติมก่อน ถ้าเกิด 299 เพชรก็เท่ากับว่าเติมประมาณ 100 บาท เติม 50 บาท 2 รอบ ได้ รุด ปั๊บปั๊บปั๊บนี่เห็นไหมพออันนี้จะเติมแค่ 50 บาทนะ เติม 50 บาทจะได้อยู่ประมาณ 156 เพชรนะคะ แล้วก็บวกโบนัสอีก 16 เพชรเห็นไหมสามารถกดรับตัวละครได้แล้ว 1 แล้วก็เดี๋ยวเติมอีก 50 บาทก็คือ 300 ก็คือเติมแค่ 100 บาทอะได้ทั้งตัวละครแล้วก็ได้ skin มอไซค์แถมได้เพชรมาใช้แน่นอนด้วย ดี คือดี เรียบร้อยทุกคน อันนี้คือเราเติมเข้าไปแล้วอ้าวไม่ใช่ 299หรอ 399 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน รูปกับตรงนี้มันไม่เหมือนกัน โอเค มันไม่เหมือนกัน ชิบหายแล้วเราทุกคน แล้วเราก็ต้องเติมเพิ่มอีก50 บาทเดี๋ยวนี้ว่าเติม 20 บาทมาได้ 60 เพชรมันก็ไม่ถึง 399 ลด สรุปคือเติม 399 เพชรนะคะ ได้รับมอเตอร์ไซค์นะคะ นะคะ นะคะ ใช่ค่ะ ตามนั้นแหละ โอเค ไหนๆเราก็จะเอาแล้วมันก็คุ้มอยู่แล้วละทุกคน ของแถมนะ หรือว่าในรูปมันเขียนเลข3แต่จัดมองเห็นเป็นเลข2ว่าตาจะถั่วเองหรือเปล่า หรือเปล่าวะ โอเค ทุกคนมา เดี๋ยวเรากดรับของเลยละกัน อย่างแรกเลยเป็นตัวละครนะคะ ตัวละครตัวนี้ แล้วก็อันนี้เป็น skin รถมอเตอร์ไซค์คันซิ่ง เดี๋ยวนี้เราขับมอไซค์ ขับไปจอดบ้านเธอ ร้านค้าแห่งความมืดอยู่ไหน เอ้ย นี่ไง ทุกคนร้านค้าแห่งความมืดค่ะ โอ้โห กล้องดันบังซะด้วยอ่ะ เดี๋ยวจะขยับกล้องตัวเองแป๊บหนึ่ง เพื่อที่เราจะได้ดูว่า ทุก <laughs> คน นี่ ตรงนี้เห็นปะ สิทธิพิเศษ ถามหน่อยว่าเพื่อนๆได้กี่เปอร์เซ็นต์กัน อันนี้ต้องถามว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์กันคะ อาจจะต้องลองบ้างแล้วแหละ ถ้าเกิด จัด ได้ 80% ขึ้นไป จัดก็จะช็อปกัน แต่ถ้าได้ 50% 60% จะไม่โอเคนะทุกคน จัดหวังว่าจัดจะได้ จะสักคนแล้วนะ เกินคาด 89% เชดวันนี้ดวงดีว่ะทุกคน ไอ้ยอยอยอ ไหนเข้าไปช้อปปิ้งกันดีกว่า 89% เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะที่จะได้มาโอ้โหตัว diamond ตกตัวละ6เพชรเองอะ ตัว diamond 6เพชรอะทุกคนไม่ซื้อได้ไงเนี่ยบัตรสร้างห้อง16เพชรโอ้โห ไม่ซื้อได้ไงอะ ซื้อดิครับรออะไรอะบัตรเปลี่ยนชื่อ49โอ้โหซื้อครับซื้อกันหน่ำเลยครับตอนเนี้ย เฮ้ยคุ้มอะ แน่ ซื้ออีกท้อ โคตรดีใจเลยเฮ้ยแล้วก็ซื้อชุดนี้ไปเลยค่ะชุดนี้เหมือนจะยังไม่มีเพราะว่า ดูจาก หมวกและสีผมแล้วเหมือนจะยังไม่มีนะคะซื้อเก็บไว้ก่อนสำหรับชุดนี้ รอบนี้ของผู้ชายต้อง200เพชรแฮะเอ้ย200เพชรชิว ซื้อไปเลยครับตั๋ว diamond ตั๋วสุ่มปืนโอ้ชิวๆอ่ะทุกคน ชิวๆบัตรเปลี่ยนชื่อโอ้โหชิวๆอ่ะบัตรละแบบไม่กี่บาทอ่ะวูฟล่าลดเหลือ54อ่ะโอ้ยตายละถ้าครบ200จะก็ซื้อเลยดีงี้เพราะมันไม่มีของให้ซื้อแล้วในเนี่ย อ๋อชุดชาย คุ้มจัด จัดจัด คุ้มจัดเลย ก็คือหลังจากเราซื้อของในร้านค้าแห่งความมืดเสร็จอะเราก็เข้ามาในกิจกรรมราชาสายเปย์แล้วก็มาดูตรงรางวัลนี่รางวัลกดรับ อ๋อ โอ้จัดว่าคุ้มนะตอนแรกก็นึกว่าแข่งกันแบบซื้อของอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าคุ้มถือว่าคุ้มคุ้มนะคุ้มคุ้มนะคุ้มแล้วอันดับหนึ่งเป็นจัดที่ใช้ไป 2,117 เพชร เขินจังใช้ไป 2,000 ได้อันดับที่1กิจกรรมอื่นก็แข่งกันเป็นแสนเพชรแต่กิจกรรมนี้ละ 2,000 บาทสั้น แล้วก็นี้นะคะทุกคนนี่เลยค่ะที่ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอนะคะก็คือหมัดม่วงร่วงได้นะไม่รู้ว่าคนถือหมัดม่วงร่วงหรือว่าฝ่ายตรงข้ามร่วงนะซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยมาตั้งแต่วันที่25 เมษายนจนถึง1 พฤษภานะคะเขาบอกว่าสะสมโทเค็นครบ5การันตีไอเทมหมัดมวยนั่นเองซึ่งของที่อยู่แถบด้านข้างด้านบนตรงนี้นะคะก็จะมี นี่เลยตัว diamond นะคะ2ใบแล้วก็ airboard อันนี้เหมือนจะมีแล้วนะ machete นะคะอันนี้ก็มีแล้วเนาะแล้วก็หินแปลงร่าง1อันแล้วก็อันที่5สะสมครบ5อันเนี่ยก็จะได้รับหมัดมวยนั่นเองเดี๋ยวมาดูกันว่ากิจกรรมหมัดม่วงอันนี้นะคะเราจะหมดเท่าไหร่ดูของรางวัลอื่นๆก่อนนะนอกจากนี้แล้วยังมี ice wall นะสีแดงอันนี้เนาะถ้าวิดพื้นมือเดียว skin เจ้าชิบะนะคะแล้วก็ของพวกนี้เนาะซึ่งจะว่าเราเอาโทเค็นดีกว่านะคะ ราคาในการสุ่มก็จะแบบหมุน1ครั้ง25เพชร5ครั้ง100เพชรมาดูกันว่ารอบนี้จะเกลือหรือไม่เกลือ เอาแล้วค่ะ100เพชรแรก โอ้โหมาโอ้ เฮ้ยทุกคนจัดว่า เจมเขาชอบหลอกเราอะเขาชอบแบบกดครั้งแรกอะเขาจะชอบให้เราเว้ย1โทเค็น ครั้งต่อไปนี่น่าจะเริ่มยากละจัดว่านี่ไงยากจริงด้วย200อยู่นะ เฮ้ย เฮ้ย ได้ง่าย2โทเค็นแล้วรู้สึกเหมือนได้ง่ายทุกคนรู้สึก อุ้ยอุ้ยว้าวมันอยู่ข้างๆอะไม่ได้ ได้ไอวอลเฉยไอวอลมีแล้วไม่เอาเอาหมัดเอาหมัด มา <gasps> กดรัวๆเลยทุกคนกดรัวๆอยากจะรู้ว่าถ้ากดรัวๆเราจะดวงดีหรือเปล่า แต่ก็ไม่ได้ช่วยอุ๊ย เรากดมาได้สักพักหนึ่งแล้วทุกคน เห็นปะ อะไร นี่ไงทุกคน เราก็เอาของพวกนี้มาย่อยได้ค่ะนี่เดี๋ยวจะเลือกของที่จะเอาเก็บใส่ห้องแต่งตัวก่อนอันนี้ส่งไปห้องแต่งตัวนะคะส่วนที่เหลือเนี่ย เราจะย่อยให้หมดเลย รับสิทธิ์หมุน8ครั้งมาดูอุ้ย ของย่อยได้อีก1โทเค็นอุ้ยถ้าคอบบ้าไอวอ เอาแบบนี้ละกัน หมุน ตามนั้นทุกคนอ่ะปะเรากดสุ่มต่อละกันค่ะตอนนี้เรามีอยู่3โทเค็นแล้วนะคะเติงเกลือจุงเลย ไม่ได้เลยอันที่4อันที่5เริ่มยากแล้ว อันที่5เริ่มยากแล้วอันที่6มายะ ฮู้ มันชอบมาพร้อมไอวอลไว้ทุกคน หมุนไปเลยค่ะ7ครั้งรอบนี้เกลือ เราต้องการอีกแค่1โทเค็นทุกคน1โทเค็นเท่านั้น สวยอ่ะหมุนอีกทีนึงน่าจะได้แล้วล่ะ ได้แหละ โอเค number one โอเค มาอันสุดท้ายน่าจะได้ยากหน่อยทุกคนไม่ต้องสืบหรอก โดนเล่นแล้ว <laughs> ไปมาสักทีเลยอ่ะ โอ้ยทุกคนโดน GM เล่นแล้ววะเนี่ย เอาแล้ว ของจริงมันตอนนี้ตั้งหาก โอชิบะ โอเค เยี่ยม <laughs> โดนแล้ว ทุกคนอันที่5ไม่มาสักทีเลย ได้5ที กดอีกทีนึงแล้วกัน เฮ้ย โอ้จะได้อยู่แล้ว โอเคทุกคน very good very yeah ได้แล้วค่ะทุกคนสุดท้ายเราก็ได้แล้วนะคะเราเก็บของทุกอย่างเข้าห้องแต่งตัวก่อนละกันเนาะของที่เราแบบอาจจะไม่เอาแล้วนะคะ แล้วก็เราก็มากดรับของรางวัลตรงนี้เลยค่ะ ขั้นแรกเราจะได้ตั๋วไดมอนด์2ใบเนาะอันที่2ค่ะได้แอร์บอร์ดอันนี้มีแล้วค่ะ ขั้นที่3มาใช้แต่เฮ้ยอันนี้ไม่มีหรอใช้ทันทีเลยละกัน นี่หินแปลงร่างปกติสุ่มตู้อีโวทีไรไม่ค่อยจะได้หินแปลงร่างได้แต่บัตรนะคะบูปิน ฮายา หมัดม่วงมาแล้วครับ ใช้ทันทีเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวลองไปดูหมัดม่วงดูแล้วกันว่าหน้าตาของมันเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือ นี่เห็นปะ มันจะม่วงๆมันจะออกแนวสายฟ้านิดนึงนะเห็นไหม เดี๋ยวเรานะคะจะลองเอา skill ตัวละครใหม่เนาะ skill เซนนะคะพร้อมกับหมัดม่วงที่เราเพิ่งได้มาเนี่ยไปลองเล่นดูแล้วกันว่าจะโหดขนาดไหน เดี๋ยววันนี้นะคะเราอุ๊ยเดี๋ยวก่อนนะ เรียกกดผิดปะเนี่ยจะกดธรรมดาหรือว่าทำไมจะเจอแต่อันเนี้ย ทุกคน เดี๋ยวนะ จะกดธรรมดาปะเนี่ย เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวอันนี้มันแมตช์จัดอันดับโซโล่นะเฮ้ย เมื่อกี้คือทุกคนเห็นในล็อบบี้ไหม เฮ้ยเดี๋ยวนี้โซโล่เขาแบบอย่างนี้แล้วหรอ หรือว่าเขาฮิตเทรนด์แบบแต่งตัวเป็นบอทกันทุกคนอันนี้จัดไม่รู้จัดไม่อิน จะต้องถามแล้วแหละ โอ้โห เขาอาจจะเป็นเทรนด์แต่งตัวเป็นบอทก็ได้ทุกคนใครจะไปรู้ใช่ไหมช่วงนี้เทรนด์แต่งตัวเป็นบอทแบบไปนู่นไปนี่ลงแรงไปโซนฟรีสไตล์มันเยอะไงอาจจะทำตามแบบคนดังหลายๆคน ก็ไม่แน่ทุกคนจะ แปลกใจจริงๆแต่เราจะไม่ประมาทนะทุกคนเขาอาจจะแบบเล่นเก่งก็ได้ เล่นเก่งแล้วแบบตีเนียนอะตีเนียนเป็นแบบผู้เล่นใหม่ คือแบบ หลอนนะ ฮะ เอ้ยทุกคน เฮ้ย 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 จะไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม ไอ้จะเล่นโหมดโซโล่นะ ทุกคน โอ้โห อย่างงี้แต้มจัดก็บวกโคตรง่ายเลยดิงั้นอะ เฮ้ย แต่ก็ไม่แน่ แต่ว่าในเนี้ย เมื่อกี้เห็นขึ้นบอร์ดอะ แต้มก็300อยู่นะ เราก็แบบประมาทไม่ได้ค่ะ ประมาทไม่ได้ แต่แบบมันอย่างงี้จริงๆหรอ Oh my god ทุกคน Oh my god มาก แต่ว่าเราน่าจะเจอคนแหละ แต่ว่าไม่รู้จะคนไหนอะ แค่นั้นเลย โอ้โฮ สวัสดีหมัดม่วงจัสมินเลยค่ะทีนี้ โอ้โฮ เป็นอะไรที่แบบ Amazing มาก คือจัดไม่ได้เล่นโซโล่มานานมากแล้ว เดี๋ยวนี้โซโล่มันเป็นอย่างนี้ไปแล้วใช่เปล่า คือแบบ หรือเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนเล่นโซโล่ทุกคนมันเลยแบบต้อง GM เขาเลยต้องปรับให้เป็นแบบเนี้ย ตอนแรกจะตกใจมากว่าแบบจะเล่นโหมดธรรมดาหรือเปล่าทุกคน แมตช์จัดอันดับดูข้างบนดิ อุ๊ย ทุกคน เป็นอย่างนี้แล้วเหรอ วันก่อนน่ะ มีน้องใน stream อะมาบอกจัดว่าพี่จัดคือเมื่อเช้าหนูลงแรงค์โซโล่เว้ยแล้วแบบหนูเจอแต่บอทอะพี่อย่างเงี้ย ตอนแรกพี่ก็ไม่เชื่อว่าเฮ้ยว่าแบบ เราเล่นเก่งขึ้นหรือเปล่านะคะ จนจัดได้มาเจอเองตรงนี้ค่ะ โห หมัดม่วงรู้สึกว่ามือตัวเองม่วงขึ้นมาทันที ดูเอฟเฟกต์หมัดทุกคน เด็ดจัด เพราะอาจจะคนแหละอาจจะเล่น ใหม่ เราจะได้ใช้ skill จัดไหมเนี่ย เดี๋ยวกดใช้ให้ดูเลยแล้วกัน เดี๋ยวขอฆ่าคนนี้ให้ได้ก่อนทุกคน นี่เห็นไหมคะทุกคนดูเลือดจัดนะ เห็นปะ พอกดใช้ skill ปุ๊บอะเลือดเราจะ 80 ค่ะ แล้วก็ค่อยๆลดลงนะคะ นี่เห็นไหมเห็นไหมมันจะค่อยๆลดลง อันนี้คือกรณีที่เลือดเราเต็มแล้วเรากดนะ เลือดมันจะลดลงเป็นวินาทีนะคะ ก็ไวอยู่นะ ว้าว ว้าว ทุกคนดูซิ เฮือก บอกเลยว่า ตรงนี้แล้วกัน ตรงนั้นเดินไม่ทันละ หาตรงนี้แทน โอ้โห ไม่รู้อ่ะทุกคนอาจจะเป็นคน ทุกคนมีความเห็นว่ายังไงคะ <laughs> ช่วงนี้ลองไปกดโหมดโซโล่เล่นดูทุกคน เผื่อแบบใครที่แรงยังไม่ขึ้นอาจจะได้แรงขึ้น ลองดูทุกคนลองดูโอ้โหคนอย่างเยอะเลยอะ เอาหน้าก่อนเนาะ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเก็บกระสุน AR นิดนึง เอาว่ะ แล้วไอ้คนที่ขึ้นป้ายอ่ะมันอยู่ไหนวะทุกคน ไอ้คนที่ขึ้นป้ายน่ะนั่นน่าจะคนนะแต่มันอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนของเขาอ่ะ โอ้โหทุกคน ที่เหลือเดี๋ยวจะเอาหมัดต่อยดีกว่างั้นอะ <laughs> แต่ว่าจะเอาหมัดต่อยดีกว่าทุกคนนู่นนู่นนู่นเห็นคนนู้นไหม เห็นคนนู้นไหม เราทำการทิ้งกระทะนะคะมาดูว่ามัดม่วงของเราจะโหดขนาดไหน อายา วิ่งต่อยวิ่งต่อย เอ้ยนั่นคนนั่นคนนั่นคน โอ้โหหมัดม่วงหมัดม่วงไม่มีแล้วค่ะตอนนี้ สรุปคือจะมารีวิวนะคะ หมัดได้รีวิวอยู่เพราะว่าเราเล่นไง เฮ้ย คือแบบ ดู อะ ยังไงคนสุดท้ายยังไง คือ ตัวละคร ทุกคนค่ะงั้นสรุปง่ายๆเลยตัวละครนะคะพอกดใช้ skill ปึ้งเห็นไหมเลือดเราขึ้น80เลยค่ะเป็นการยืมเลือดมาใช้ชั่วคราวนะคะ80หน่วยนั่นเองส่วนการเจาะ ice wall นะคะ โอ้โห ทุกคน ส่วนเจาะไอวอลมันก็เจาะแรงขึ้นเนาะ ปะเดี๋ยวดูกันว่าอันนี้เป็นโหมดแรงหรือเปล่า โอ้โห ทุกคน นี่มันแรงโซโล่จริงๆเหรอคะเนี่ย โอ้ใครยังไม่แดงนะพี่แนะนำนะ ไปกดแรงโซโล่นะ ประมาณช่วงหลังเที่ยงคืน ตอนนี้จะเล่นตอนหลังเที่ยงคืนนะคะ ตอนนี้เที่ยงคืนครึ่งเนาะ ก็ลองไปกดดูหลังเที่ยงคืนมาดูกันว่าจะเจอบอทเหมือนจัดหรือเปล่านะ ใครเจอบ้างนะ คอมเมนต์บอกใต้คลิปหน่อย บอกเลยว่าแรงขึ้นง่ายแน่นอนค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ขึ้นแดง แนะนำเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปของจัดบอกเลยว่าใครที่ไม่ได้ดูคลิปนี้นะพลาดละอดแล้วแหละแรงไม่บวกง่ายๆแน่บอกเลย